ในศึก Honda Thailand Talent Cup ออกสตาร์ทครับ มากันตรงนี้รถทั้งหมด 15 คันนะถ้าดูใน Entry List ตรงนี้ไล่มาต่อเนื่องครับเป็นหมายเลข 10 ครับที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ในจอภาพกรณ์นายเกิดแก้วครับน้องแชป แชปมาทางตรงมาโอ้ดูดมาตามด้วยหมายเลข 12 ครับคุณณชรบุรพาวันมูล
ครับ
ก็ทุกรอบนะครับบอกเลยในทุกโค้งมีการเปลี่ยนแปลงอันดับอยู่ตลอดเวลานะครับ
รุ่นนี้ ลุ้นอันดับกันยันรอบสุดท้ายครับโฉบมาแล้วตัดหน้าสำหรับหมายเลข20ครับจักรีพัฒน์โฉบมาคันแรกครับ
ถูกต้องมา พฤทธิสารมาแล้ว โค้ง3รอบแรกครับ ออกมาตรงนี้ยังเป็นจักรีพัฒน์ครับตามด้วยกรอะไรเกิดแก้วคุณณชระและหมายเลข17นะครับมาแล้วครับเจ้าหนูน้องกันวัย12 ขวบครับ
มายังไงโอ้โห
โอ้โหมาไฟกับพี่ๆในช่วงแรกเลยนะฮะแล้วก็โค้ง4ครับโค้ง4โค้ง4โอ้มันแทรกไม่ได้นะ
มา
รถมันเยอะมาก
โหแต่มาถึงที่4นะ
ครับ นี่แหละครับ เราได้เห็นเขาแบบ ได้พูดถึงบ่อยครับจากก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะน้องจะอยู่หลังๆเลย
กับ พัฒนาตัวเองได้เรียกว่าแบบก้าวกระโดดนะครับ
ใช่ครับ
คือด้วยความที่ได้เปรียบในเรื่องของรูปร่าง
ใช่ไหมตัวเล็กด้วยใช่ไหมน้ำหนักเบา
นะครับตัวเล็กกว่าน้ำหนักบักเบากว่า
ใช่ครับหมายเลข15ครับมาแล้วครับเจ้าหนูนักบิดจากญี่ปุ่นครับโกยุนะคากาวะหนึ่งเดียวเลยนะครับ เมื่อวานนี้จบอันดับที่3บนโพเดียม
โกยูเป็นคนมา ขั้นนักแข่งไทยนี่เอง
ใช่คนเดียวเลยนะต่างชาติวันนี้ต้องมาดูอีกคนหนึ่งก็น่าสนใจสำหรับ นักแข่งจากอินโดนีเซียเร็กซ่าอัลเมอร์ครับคนนี้
ครับ
เบอร์13นะคุณชมนะ มาครับยกที่โค้ง12จักรีพัฒน์ทำได้ดีครับโค้ง12มีจักรีพัฒน์แล้วก็หมายเลข10นะน้องแชปกรณ์เดนใน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุดไปแล้วหนึ่งคันกลับเข้ามาทันไหมฟับ
ผมมองว่าอย่างนี้คุณนชระโค้ง12เนี่ยที่แบบ นักแข่งรุ่นพี่จะมีผลงานทำได้ดีกว่าจะเป็นเพราะประสบการณ์เยอะกว่า
ครับ
รู้ใช่ไหมรู้ลายที่แบบ
มันใช่ครับ รู้ครับ
จะยกตรงไหนอย่างนี้เนาะ
จะยัดตรงไหนจะยกตรงไหน
ครับ
รอบนี้มีคนตาม รอบนี้มีคนตามควรจะปิดมุมยังไง
ครับ
ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ถูกต้องครับคุณยชระทางตรงยาวๆก่อนถึงโค้ง3ใครลึกกว่ากันลึก ส่วนใหญ่พร้อมกันเนาะ เนี่ยครับ10กับ20นี่แหละครับมาเป็นน้องแชปครับก่อนในเกิดแก้ว ต่อเนื่องมาด้วยโอ้ยน้องเข้าฟ่างเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เข้ากล้องนะครับ
เห็นพี่สาวเขาไม่ได้เลย ไหลไปเข้าฟางอีกแล้ว
เออวะทำไมไปอย่างนั้นเนี่ย อ่ะดูต่อครับ เพิ่งอยู่ในรอบที่2ของการแข่งขันนะครับ มากลุ่มนี้บอกเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกโค้งนี่มาแล้ว12ครับคุณนชระ
เราหาลายที่ถูกต้องกันดีกว่าตอนนี้
<laughs> Racing Line มันมีทั่ว track เลยต้องเรียกว่า full track full frame
ครับผม
อยู่ที่ใครจะเข้าตรงไหน
ลายแซงลายการลายปกติลายยัดมีหมดทุกลาย
ส่วนใหญ่รุ่นพี่นี่เขาเข้าแบบมี racing line ของเขาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่น้องๆไม่ต้องครับ ขอแค่มีพื้นที่ว่างหนูเข้าได้หมด
คือดูจากลายที่เข้าแล้วเหมือนแบบจะเอาทุกโค้งอ่ะ
ใช่ใช่
คือปกติจะมีโค้งประจำที่ไว้ใช้แซงโค้ง 3เอ้ยโค้ง3มั่งโค้ง12มั่ง
ครับ อันนี้ได้หมด
นะครับ
อย่าสนใจได้ทุก sector บอกเลยแล้วนี่ครับดูครับสามเนี่ยครับมันไม่ควรจะเข้ามาแบบนี้เนอะวะ
นี่ครับ
แต่น้องทำได้ไง
15ตอนนี้เป็นผู้นำในรอบนี้กับโกยูนาคากาวะครับ
ใช่ครับมีคอมเมนต์บอกว่าเหมือนกันหมดเลยเวรกรรม คือสีรถเหมือนกันหมวกกันน็อกก็เหมือนกัน
ครับผม มันคือปัญหาของพวกเราตั้งแต่แรกนะฮะ
ใช่ครับตัดมาตรงนี้เป็นนักแข่งจากเนี่ยครับอินโดนีเซียมาแล้วนะครับ สำหรับหมายเลข 13 Rexa Almer Alfa Rosel ครับ ผมลุ้นเจ้าหนูเนี่ยเบอร์ 17 เนี่ยน้องกันเนี่ยคุณนัชระมานะรอบนี้เห็นไหม โอ้เข้ามาแล้วก็โค้งขวามาครับยูเทิร์นแต่ก็โดนรุ่นใหญ่อะเขาใจมันนิ่งกว่านะ มีส่วนไหม
มีครับ
ความมั่นใจในเคยเฮ้ยกูเคยเข้าไว้ตรงนี้ทำได้เงี้ย
มีครับมีครับ ครับมีครับมีนักแข่งเด็กๆหลายคนที่พอมาแข่งขันในรุ่นที่สูงขึ้นเรียกว่าขยับโตเร็วกว่าวัย
ใช่
มันก็จะมีเรียกว่า ความฮึกเหิม
นี่
จนบางครั้งเนี่ย มันเอาทุกเอาตลอดซึ่งถ้าเป็นนักแข่งที่มีประสบการณ์เขาจะรู้ว่าตอนนี้ได้แล้วตอนนี้อย่าพึ่งเนอะไหมครับ
ควร มีจังหวะเขาเรียกว่ามีจังหวะ
แต่ถ้าเป็นใช่แต่ถ้าเป็นนักแข่งวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็โหเอาหมดอะเอาทุกดอกอะ
ได้หมดอะยิ่งอายุประมาณนี้ดูสิโอ้โห
จน ถูกครับจนบางครั้งกลายเป็น เราเรียกอะไรยอมกล้าได้กล้าเสีย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งบางทีมันก็ น่ากลัวเกินไป
ถูกต้องครับมาถึงตรงนี้เห็นแล้วครับนี่ครับเจ้าหนูวัย12 ปีครับน้องกัน ขึ้นมาอยู่อันดับที่2ได้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหผลงานเนี่ยคือผมภาคน้องๆในรุ่นนี้มาหลายปีแล้วนะครับได้เห็นผลงานได้เห็นหลายๆคนมาลีลาการขับขี่เนี่ยบอกเลยโค้ชฟิล์ม ที่เป็นโค้ชผู้ดูแลครับรวมไปถึงในปีนี้ก็มีจันดรีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงที่มาดูแลน้องๆให้คำปรึกษาครับเป็นโค้ชดูแลแบบใกล้ชิดเลยเนี่ย บอกเลยว่าทำพัฒนาน้องๆได้ดีมากครับแล้วก็น้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้ นี่ครับผลงานเป็นอย่างที่เห็นนะครับ มาถึงรอบนี้ครับ เป็นทางฝั่งของบุรพาวันมูลครับที่ขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับตามมาด้วยโกยุนะคากาวะครับ เนี่ยครับประชารกรทองเกิดหลวงครับน้องการวัย12 ปีขึ้นมาอยู่ที่3ครับ ดูกันต่อกับ 12 รอบของการแข่งขันครับในศึก Honda Thailand Talent ครับ ดู best lap ในฝั่งซ้ายมือของ CG ที่ขึ้นมาให้ดูครับวิ่งกัน1นาที50นะครับ2คันแรก
โกยู โอ้โหทุกครั้งที่เห็นเนี่ยจะมีชื่อของเขาอยู่ใน5อันดับแรกตลอด
ใช่ใช่ตลอดเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ1แล้วด้วยครับแล้วก็ดูครับน้องกันครับวัย12ปีครับหมายเลข17ออกจากโค้ง3มาออกจากโค้ง3ดันเนินขึ้นมาแล้วก็โอ้โห racing line มารอบนี้ดีไว้ประสบการณ์ เอาวันนี้ดีกว่าเมื่อวานนะผมดูในช่วงนี้แต่ timing ด้วยความที่แบบน้องอายุยังน้อยมันอาจจะเหนื่อย
ครับ
เนาะผมคิดอย่างนี้นะเพราะว่า15รอบ
ผมชอบคำว่าดันเนินของพี่มากเลย
<laughs> มันดันเนินจริงๆมันเป็นเนินขึ้นมา
ครับ
คุณคิดให้เป็นแบบ
ผมก็คิดว่าเป็นการแข่งขันเนี่ยครับ
การแข่งขันนะ คุณอย่าคิดเป็นเนินอย่างอื่นนะ
คือผมกำลังคิดว่าอ๋อมันมีอ๋อของสนามเรามีสูงต่ำด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ <laughs> อุ้ยนี่ผมรักพิธีกรทั้งสองท่านครับ มีสาวๆมาแบบคุณณัชรัตน์กลับมาแล้วด้วยโอ้โห ทิศต้องเรียกว่าทิศแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ไปบวชไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่าผมถึงจะโพสต์เฟซบุ๊กแต่ละวัน <laughs> ผมก็อนุโมทนาสาธุครับสาธุครับ
สาธุครับ โอ้ผมได้มาเยอะครับพี่ได้ ผ้าตรงผ้าไต
<laughs>
เอากลับมาเต็มเลย
อุ้ยดูต่อดูต่อ นี่ครับบรรยากาศผู้บริหารลุ้นเลยนะครับคุณเฉลิมพลคลองสุขเลิศพี่โต้ง นี่ดูแลน้องๆแบบ
ครับ แต่พี่โต้งดีใจนะครับพี่
ยังไงครับ
ยังไงที่1 ถึง 3ก็ Honda ล้วนๆครับผม
<laughs> ไม่พี่โต้งแกลุ้นให้น้องๆเด็กไทยของเราได้1 2 3ดูพี่โต้งใส่หน้า <laughs> อุ้ยเนี่ยเขาเอามีขนมไหว้พระจันทร์มาฝากด้วย
ครับผม
ผมลืมบอกคุณ
อ๋อขอบพระคุณครับครับ
นี่ครับ Honda เขามอบให้ขนมไหว้พระจันทร์เพราะคุณไปบ่นว่าคราวที่แล้วคุณไม่ได้
อ๋อแต่ ครับผม
แล้วทีเนี้ยพี่ตุ้มพี่โต้งเขาใช่อันนี้ของ
อ๋อนี่ของผมโอ้ขอบคุณครับ
ใช่
เมื่อกี้ลองชิมแล้วครับคอแห้งครับตอนนี้
<laughs> เอายังไม่รู้ว่าของตัวเอง
ขาดน้ำอีกแล้ว
น้ำเปล่าได้ไหมหรือจะเป็นกาแฟ
ได้ครับ
พี่โต้งได้ยินอยู่นะรับทราบข้อมูลนะครับ <laughs> หยอกหยอก โอเคครับดูกันต่อตอนนี้มาแล้วครับน้องกันนะครับเจ้าหนูวัย12ขวบครับ อุ้ยเนี่ยเขาลากรอบอยู่อันดับที่1มาต่อเนื่องเลยนะ แล้วก็โดนจนได้ครับโดนทางฝั่งของหมายเลข12ครับบูรพาวันมูลขึ้นมาที่โค้ง4ครับ
โอ้
โอ้ยหมวกกันน็อกนี่ใหญ่เท่ากับตัวเลยนะถ้าดูทรงนี่มาคือ
ไปเสริมโนข้างในเอาเองนะลูก
โอ้โหอย่างใหญ่เลยอะ ชอบเสียงทีมภาคครับหล่อด้วยโอ้โหขอบคุณครับน้องกันจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยลูกนี่ครับคุณใบเฟิร์นจิราพร
เสียงหล่อนะครับผม ต้องบอกว่าเหมือนที่พี่ก๊อกพูดนะครับว่าโค้ชที่มาแข่งเนี่ยไม่ใช่ประสบการณ์ระดับประเทศนะเขาไปเป็นระดับโลกแล้วทั้งฟิล์มด้วยทั้งโอ้นักแข่งอีกหลายคนนะครับ
โลกใช่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องๆที่จะได้มาเต็มๆคือประสบการณ์
ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญคือถ้าเก็บเอาไว้กับตัวได้
อืม
มันก็ทำให้เขาสามารถโตในวงการมอเตอร์สปอร์ตได้เร็วกว่าเพื่อนๆนะ
ใช่
ถ้าเก็บเกี่ยวได้นะ
ก็ดู เอาคุณนัชราก็ดูอย่างในรุ่นนี้มีเบอร์ 10นะที่น้องแชปแข่งรุ่นอื่นด้วยใช่ไหม
ไปยัน600แล้ว
ใช่
เรานึกถึงแชมป์ตั้งแต่แรกๆที่มาตัวเล็กๆอารมณ์เดียวกับน้องกันเลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ เนี่ยครับต้องขอบคุณทาง Honda ด้วยที่แบบเนาะเป็นการพัฒนาน้องๆครับ แล้วก็อยู่ที่อย่างที่คุณนัชราบอกเหมือนกันว่าอยู่ที่ใครจะเอามาได้สักเท่าไหร่ใช่มากน้อยแค่ไหน
เอามากน้อยแค่ไหน
ครับการแข่งขันเหลืออีกทั้งหมด10รอบครับคุณนัชระมาแล้วครับโอ้โหน้องกันมานะวันนี้เอาละสิ เดี๋ยวได้เบิ้ลโพเดียมเพราะว่าน้องอยู่ในกรุ๊ป
โอ้โห
B ด้วยนะครับแล้วก็ overall ด้วย
ด้วยความที่ตัวเล็กนะตัวเล็กน้ำหนักเบา
คุณมองว่ายังไง
คือ ผมบอกแล้วว่า
ทำไมฟอร์มมันผิดฟอร์มมาขนาดนี้เลยคือเป็นการพัฒนาที่แบบคือ
ใช้เวลาว่างแค่ไม่กี่เดือนเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมจากสนามแรกมาเป็นสนาม3นี่คือแบบฟอร์ม
เดือ ใช่ สนามที่แล้วก็ไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีอะไรมากขนาดนี้คุณไม่อยู่ก็เขาไม่เคยโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ
ไม่ ผมมองในเรื่องของ ถ้าเด็กวัยเนี้ย เราเอาใจเข้ามาได้นะ
อืม
หมายถึงว่าความกล้าเดินคันเร่งกล้าเปิดกล้ายัดกล้าอะไรเนี่ย
อ๋อ
แต่มันจะมีจุดหนึ่งถ้าเราเห็นหลายครั้งเนี่ยเอาเป็นขออนุญาตพูดถึงประสบการณ์นักแข่งระดับโลกอย่างมาร์คมาเกวสแล้วกัน
ครับ ครับ
มาร์คมาเกวสตอนที่อยู่โมโต2ปีแรกที่ได้แชมป์โลกโมโต3ขึ้นมาจากโมโต2เลยเนี่ยเขาได้เกือบได้รองแชมป์โลกนะ
ครับ
แต่ด้วยความมุทะลุของเขาที่เขาสามารถแบบโหออกสตาร์ทจากสุดท้ายแล้วจบที่1ได้เนี่ย
อ่า
มันทำให้เขามีความฮึกเหิมหลายอย่างพอมีความฮึกเหิมมากจนเกินไปอุบิเหตุหรืออุบัติเหตุที่เกิดแต่ละครั้งเนี่ยหนักทั้งนั้นเลย
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
พอมันหนักทั้งนั้นเนี่ยกลับมาปุ๊บคนมันเจ็บอะพี่มันกลับมาไม่สามารถขี่ได้ 100% หรอก ปีนั้นเขาก็เลยจำเป็นทั้งที่มีคนจะดันเขาขึ้น MotoGP ด้วยซ้ำแต่เขาก็บอกว่า
อื ม
ยัง
มันด้วยวัย
ไม่พร้อม ด้วยวัย
ใช่
อีกปีหนึ่งเขานิ่งขึ้น
ครับ
ขี่เนียนขึ้น
ครับ
แล้วก็คว้าแชมป์โลกได้จนเขากลับมาเป็นแชมป์โลกที่
อืม
เรียกว่าระดับโลกด้วยวัยเพียงแค่21 ปี
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับดูจากตรงนี้ครับที่เราได้เห็นมาอีกแล้วนะครับน้องการมาอีกแล้วครับเนี่ยฮะ
เนี่ยโผล่ที่หนึ่งเนี่ย
ขึ้นมาโผล่ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับ คืออาจจะด้วยมีความมั่นใจด้วยไหม
มั่นใจด้วยแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า
อ่า
โค้ชของเขาหรือว่าทีมงานของเขาเนี่ยสามารถทำให้เขาทลายจุดที่
อืม
มีคำว่าเฮ้ยแข่งกับรุ่นพี่นะ
อ่า
ถ้ามันเลยข้ามจุดนั้นไปได้อะก็ถือว่าเนี่ยก็จะได้อย่างนี้แหละ
เออใช่ใช่คุณนัชระ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรายังน้องอาจจะยังสู้คนอื่นไม่ได้คือประสบการณ์
ครับขาดตรงนี้
เรียกว่าเรื่องเก่าเลยว่ะ
รอสักหน่อยนึงแต่ดูตรงนี้ก็ทำให้พี่ๆได้รู้แล้วนะเฮ้ย
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้จะยืนจนยืนระยะเนี่ยคือในเรื่องของการยืนระยะ
มันยากนะ เวลาเราขับรถเป็นคนตาม
ครับ
กับขับรถเป็นคนนำ
อ่า เป็นยังไงครับ
มันมีความรู้สึกต่างกันเยอะเรานึกถึงเวลาเราขี่รถขับรถถนนก็ได้
ครับ
เวลาเราตามใครเนี่ยเรารู้ว่าเราจะแซงยังไงเฮ้ยมันขับงี้เราจะออกซ้ายจะออกขวา
เออใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
เนาะเขาเบรกลึกเราก็ลึกตามแต่พอวันนึงมาเป็นคนนำปุ๊บเนี่ยถ้าไม่นิ่งพอเนี่ยลำบากนะถ้าลายไม่นิ่งจุดเบรกจุดยกไม่แม่น
ครับ จะบะ อ่า อือฮึ
มันจะกลายเป็นเหมือนเราเปิดช่องให้คนที่เขาตามหลังเรา
ใช
เหมือนที่
่
นักแข่งหลายคนสัมภาษณ์ว่าผมดูอยู่ครับว่าเขาขับรถแบบไหน
อ่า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 
คือผมอ่านเขาคือผมพร้อมจะแซงเขาตลอดแต่ผมดูอยู่ว่าเอ๊ะโค้งนี้เขาจะไปแบบไหนคือกลายเป็นว่าเราโดนเรียน
ครับ ครับ
โดยคนข้างหลังเรา
โอ้คุณสาระ ได้มากเลยครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับผม
ครับผม
หลังจากที่บวชมาหลายวัน
สาธุ
<laughs> นี่ครับสาระก็มีนะครับแต่ไปเราจะไปเยอะไม่ได้ครับเราก็จะกลับมาประมาณนึง
<laughs> ครับผม
นะครับมันไม่ใช่
ไม่ใช่เราครับผม
<laughs> ไม่ใช่เรา <laughs> มาครับคุณนัชระการแข่งขันตอนนี้เข้าสู่ในช่วงครับอีก8รอบสุดท้ายครับผู้นำเปลี่ยนมาแล้วครับพอถึงโค้ง12น้องออกมาได้ดีเนาะ เนี่ยครับเป็นยังคงเป็นนะครับพชรกรทองเกิดหลวงอันดับ1ครับ2เป็นบุรพาวันมูลนะทางตรงยาวๆตรงนี้ รถที่คุณนัชระบอกไปนี่คือทุกคันเหมือนกันสเปคเดียวกันหมด
สังเกต ใช่ เหมือนสังเกตเห็นไหมว่าด้วยความที่น้ำหนักเบากว่า
ครับ
เขาก็จะ เหมือนอย่างผมอ่ะผมไม่ขี่ตัว300 400เนี่ยโอ้โดนชาวบ้านเขาเอาตายเลยเขาเบากว่า
อ่าฮะ นี่ ส่วนดูความเก๋าเนี่ยเห็นไหมพอถึงโค้ง3เนี่ยน้องแชปเนี่ย รู้ว่าเฮ้ยไปได้แล้วเสียบขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้
เนี่ยครับยังต้องขาดในเรื่องราวของความเก๋าแต่เห็นแบบนี้อนาคตไกลแน่นอนเนาะคุณนัชระ
ครับครับ
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ โอ้นี่กองเชียร์ตอนนี้ผู้ชมใน สตรีมมิ่งของ Facebook 3,400 กว่าคนครับคุณนัชระ 3,400 กว่าคนแล้วนะครับนี่สำหรับ
อ๋อ
race แรกของวันแต่เป็น race ที่2ของรายการนะครับ
ขอบพระคุณมากสำหรับการตื่นเช้ามาเป็นเพื่อนเรานะครับผม
ครับผม ยืนระยะไว้ให้ได้มีโพเดียมแน่นอนน้องกัน นี่กองเชียร์มีเลยมาตลอดนะใบเฟิร์นจิราพรคนนี้เป็นสื่อวันนี้สื่อมาเยอะด้วยคุณนัชระ
ครับ
นักแข่งที่แข่งในรายการนี้บอกเลยว่า ต้องบอกเลยว่าน่าจะแบบโอ้โหได้ออกในทุกแพลตฟอร์ม <laughs> เนาะของช่องทางสื่อต่างๆเนี่ยทั้งออนไลน์ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่อโทรทัศน์มาหมดครับเหลือแค่ตู้เย็นที่ไม่มาเท่านั้นเองนะครับผม
ครับขอบคุณสื่อตู้เย็นด้วยนะครับสนามหน้าเรียนเชิญนะฮะ
ครับผมขอบพระคุณครับผมเห็นคุณวุ่นๆคุณยังอุตส่าห์มาตบมุกให้ผมด้วยนะครับผม
ครับผม คือถ้าเป็นสาระไม่ต้องคุยกัน
ครับผม
ถ้าเรื่องไม่มีอะไรเนี่ยหูผมจะผึ่งมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ตัดมาตรงนี้ที่เห็นอินเสิร์ตภาพขึ้นมาน่าจะเป็นคุณพ่อของใครสักคนหนึ่งนั่นแหละครับ เราต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเราไม่ได้แบบ detail ลงถึงแบบ น่าจะเป็นคุณพ่อของน้องกันไหมหรือเปล่าไม่รู้แหละนะฮะแต่มีสักคนแหละ <laughs>
แล้วก็ โอ้
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเห็นไหมเป็นบูรพาวันมูลครับที่ขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับแต่น้องกันก็ยังอยู่ในกลุ่มนะครับ
ไป
บูรพาวันมูลครับหมายเลข12น้องจิมมี่
กลุ่มแรก
อายุ 13ปี
อีก7รอบนี้เริ่มมีแบ่งกลุ่มละเริ่มมี8คันละที่สำหรับเป็น
ครับ
กลุ่มแรก
กลุ่มแรกเริ่มมีระยะห่าง
ใช่ครับ
แบ่งเป็นกลุ่มไปแล้ว
บูรพาวันมูลเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเด็กสุด13นี่
นี่13บุรพาวันมูลเด็กสุดคือ
ครับ
12เด็กสุดนี่คือน้องกัน หมายเลข17เนี่ยนะครับ12ขวบขยับขึ้นมาก็จะเป็นจิมมี่ครับเนี่ยหมายเลข12นี่อายุ13ขวบ12 13เนี่ยครับมี CG ขึ้นฝั่งซ้ายมือให้เห็นหน้านะครับเนี่ยครับน้องกันเบอร์17ดูหน้าตา
ครับ
ไม่น่าจะขับรถเป็นเว้ย แต่ดูสิโอ้โห
อุ้ยเจ้าแชฟเสียบในครับ
ครับ
เสียบในน้องกันนั่นแหละครับ
โอ้โหเอาเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูไอ้น้องเดี๋ยวน้องว่าเดี๋ยวเจอกันพี่ อ๋อคุณพ่อจิมมี่เมื่อสักครู่นี้ขอบคุณนะครับที่ในภาพนี้เป็นคุณพ่อของจิมมี่นะครับคุณยุทธ แจ้งมา โอเคขอบคุณนะครับ
คุณยุทธป๊อก8หรือ9นะครับระวังเจ้ามือตองนะครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ได้ไปก่อนแล้วเพราะว่าป๊อกไปก่อนแล้วนะครับ
บอกมาก่อนแล้วใช่ไหม
ครับผม
ต้องมาลุ้นเจ้ามือทำไมต้องเจ้ามือต้องมาลุ้นสุดท้ายผมไม่เข้าใจ ครับแชปกันในเกิดแก้วครับออกจากโค้ง12มาได้ดีครับขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับตามมาด้วยน้องกันนะครับพัชรกรทองเกิดหลวงนะครับ
ตามมาด้วยจักรีพัฒน์พุทธิสารอันดับ 3ครับ
อันดับ ครับ
น้องกันมาอีกแล้วโค้งหนึ่ง
กันดีกันดีไหมกันดีด้วยโอ้โห
นอนเร็วเปิดเร็ว
ครับ
แล้วเวลาออกจากโค้งก็ต้องตั้งรถให้เร็วนะฮะ
ทำได้ดีหลายรอบแล้วนะที่พอออกจากโค้ง12มาแล้วมีจังหวะที่เข้าแซงแต่อย่าลืมว่ามีนักแข่ง2คนที่คอยที่จะต่างชาติ2คนนะจะมีหมายเลข13ครับเร็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาโรเซลแล้วก็โกยุนาคากาวะ
ครับ ครับ
2คนเนี้ยบอกเลยว่าใน race เขาอยู่แบบนี้แหละเขาอยู่ไม่หวือหวาไปเลยหรอกแต่เดี๋ยวพอถึงในช่วงรอบสุดท้ายเนี่ย เราจะเห็นแบบเขาจะสอดแทรกเข้ามามีโพเดียมจนได้นะครับ
คือเกาะอยู่ในกลุ่มผู้นำ8คันเนี่ยแหละ
ใช่ครับ อ๋อมีฝากเชียร์วัชรินทร์ทับทิมอ่อนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับน้องฟิลที่มาเชียร์ตัวเองนะครับผมฟิลก็โตมาจากรุ่นนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ฟิลโตมาจากรุ่นนี้ผมเคยพูดถึงฟิลตั้งแต่สมัยฟิล12
ใช่
13ก็มาจากนี่แหละ
ครับผม
Honda Thailand Talent นี่แหละแล้วก็เก็บประสบการณ์จนไปขี่ในรุ่นใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็อายุเท่าไหร่18 17 18นี่ก็ไม่ขี่นะรุ่นระดับคลาส2เนี่ยขึ้นไป400 SS1 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับมีฝากเชียร์ตัวเองด้วยนะ
ครับ
<laughs> ฝากไปเลยครับฝาก
เชียร์ยับเลยน้องฟิล์ม
โอเคมาครับตอนนี้เป็นจักรีพัฒน์พุทธิสารครับตามมาด้วยโกยุนาคากาวะเห็นไหมครับมาจนได้ครับโกยุนาคากาวะ คือเหมือนแบบ เขาอยู่ในกลุ่มนี้แหละเขารู้ว่าเขาควรจะแบบยังไงหาจังหวะนะครับ
ครับ
เหลืออีก5รอบครับ5รอบการแข่งขันครับ ใน สนามนี้สนามที่3ของรายการ OR Thailand ORBAC Superbike นะครับแต่จะเป็น สนามที่4ของ เนี่ยของรายการนี้
ครับ
เขาขี่มาเพราะว่าเขาขี่กับรายการ Asia Road Racing มา1นะครับผมก็บวกไป1นะครับ
เอเชียด้วย ใช่
หลายคนที่ดูในกราฟิกขึ้นมาเอ๊ะเป็นราวทีนี่คือเป็นราวทีของรายการ ORBIC Superbike นะครับผมส่วนน้องๆรายการนี้ก็คือขี่มาแล้วแข่งมาแล้วก่อนใน
ครับผม
Asia Road อย่างที่คุณณชระบอกไปนะครับ
โอ้ย ลืมไปเลยนะสิ้นเดือนนี้จะมีบิ๊กอีเวนท์ที่บุรีรัมย์ของเรา
ลืมเลยไหม ใช่แล้ว MotoGP นะครับ
ครับผม
โอ้โรงแรมเต็มหมดเลยคุณณชระเอ้ยอยากมีเงินถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1มาสร้างไว้รอรับอีเวนต์เดียวเนี่ย
โรงแรมบุรีรัมย์มีกี่ที่กี่ที่มีมาเปิดใหม่เต็มหมดตลอด
เต็มหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวก็รถยนต์แข่งมอเตอร์ไซค์แข่ง
โอ้เดือนนี้เพียบเลยเดือนที่ผ่านมานี่แน่นเลยครับรถยนต์ทุกสัปดาห์เลย
โอ้เนาะแล้วเดี๋ยวนี้รถยนต์คือแบบหลายคนก็ อย่างในสนามเนี่ยใครก็อยากมาขี่
ใช่ครับ โอ้วันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในรายการนี้คุณณชระนั่นก็คือยังไม่มีล้มเลย
ครับ ครับ
นะครับถือว่าดีมากนะครับ
เราบอกแล้วผมมาให้พร
ใช่ผู้นำเปลี่ยนแล้วนะเป็นต่างชาติมาแล้วครับแบบนี้พี่โต้งไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อย happy เท่าไหร่ <laughs> พี่โต้งพี่ตุ้ม
เอ้ย แต่มีต่างชาติในมุมของนักแข่งไทยก็คือเอาพวกเขามา
ดี ใช่ครับเขาเรียกว่าผมได้คุยกับผู้บริหารของ Honda เขาบอกว่ามันเป็นการ เหมือนยกตัวอย่างให้ดูเห็นไหมเขามีวินัย เอาพูดอย่างนี้นะคือเด็กต่างชาติไม่เล่นโทรศัพท์คือนอนเลยแต่เด็กไทยของเราเนี่ยแอบมาเล่นนี่คืออย่างที่เห็นกัน
จริงๆ ครับครับ
ตลอดแบบอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังบางคนนะย้ำว่าเป็นบางคน
คือเขาเรียกว่าธรรมเนียมของแต่ละประเทศต่างกัน
เนาะ
ทั้งเกาหลีญี่ปุ่นอะไรส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีค่อนข้างจะเคร่งเรื่องระเบียบมาก
ครับผม
นักฟุตบอลเกาหลีนักฟุตบอลญี่ปุ่นสังเกตไหมว่ายุคแรกๆเนี่ยหลังสงครามโลกเนี่ยเขาตามหลังเราเยอะมากนะ
ครับ ใช่
ตามหลังเราเยอะจนแบบโหไม่รู้อะจนวันนี้คือเขาไปเร็วมากเนื่องจากความมีวินัย
ไปไกลมาก
ในจอภาพตอนนี้เป็นหมายเลข20ครับจักรีพัฒน์พุทธิสารครับเกาะกลุ่มมาอยู่8คันนะครับอย่างที่ได้เรียนไปครับยังโอ้ย จักรีพัฒน์ยังคงเป็นผู้นำครับ
ครับ
12เป็นทางด้านของบุรพาวันมูล
4 รอบนะครับตอนนี้ ถึงโค้ง4นะครับ โอ้เอาละ
13 มาจากไหนครับผมสำหรับ อัลฟาราเซลครับมาโฉบมาเป็นผู้นำครับ เหมือนที่พี่ก๊อกบอกไว้เมื่อสักครู่เลยนะครับนักแข่งต่างชาติ ตอนนี้
มาแล้วเหรอนี่
มาแล้วครับ
เร็กซ่าอัลเมอร์ อินโดนีเซียมาแล้วครับ อายุก็ไม่เยอะนะสำหรับ13อายุ14 ปี
อยู่เมืองไทยน่าจะอยู่ยาวๆเลยเพราะต้องมาแข่งขันอีเวนต์นี้
ใช่ครับ ต้อง ใช่ คือน่าจะมาก่อนโควิดแล้วแหละเพราะว่าเขาไม่ไปไหนเลยก็อยู่นี่ยาวเลยนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้อ่านภาษาไทยคล่องแล้วมั้ง
<laughs> อาจจะบางทีกลับไปดูย้อนหลังเนี่ยเราบรรยายเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าโอ้ยนี่แอบนินทากูนี่หว่า <laughs> ครับคุณผู้ชมครับอุ้ย4 คัน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับแล้วที่หายไปนี่คือในกลุ่มนี้นะโกยุนะครับก็ว่าพัชรกรทองเกิดหลวงกรนายเกิดแก้วบุรพาวันมูลดูภาพช้าคุณผู้ชมครับ
เริ่มที่ใครฮะ
รู้สึกว่าจากการพับของ13มาก่อนโอ้ยเป็นน้องกันที่แบบ ลักษณะจะเข้า คือพี่ๆพับไปก่อนไหมลักษณะแบบเนี้ย4 คันนะครับ โอ้เป็น3 คันที่ล้ม